ครับพี่เดินทางมาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
อ๋อเป็นคนเมืองนะครับพี่
เนี่ยคนลำปาง
ผมเป็นคนลำปางนะ
เอออยู่นั่นแหละครับ
ผมอยู่สี่แยกสี่แยกมาขาว
ฮะโอ้มาใหญ่อ่ะ
สี่แยกมาขาว ครับผม
ไปพักแล้ว
เออโหดีนี่คนลำปางแต่ พี่ยิงยาวมาจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตดูของข้างหลังหน่อยได้ไหมครับขอตัวของข้างหลังพี่ลงมาดูกับผมหน่อยได้ไหม
โอ้ผมมีอย่างนั้นไอ้เปิดเปิดกระเป๋าเต้น
เดี๋ยวก็เซโร่เลยกะที่ไหน
ของ เป็นร้านโค้ก
อ๋อโอเค พี่ขี่รถจากกรุงเทพมาเลยจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ แล้วปีหู้ผมกันเนี่ยตัวปีความทำความผิดอะไรอย่างมาเนี่ย ที่ผมห้องตรวจปีในปีหู้กะ
อืม
โมโหอย่างปีได้ทำความผิดอย่างไรกะ
ก็
นี่ ความผิดของพี่ก็คือว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยกินผัก
<laughs>
<laughs> นี่ครับ มันเป็นผักที่ผมปลูกเองครับผักจากโครงการหลวงเลยตอ
เออผมว่าสวยดี
อ่าครับผมผมตัวแทนจากร้อยทหารพรานที่สามห้าศูนย์สามขออนุญาตมอบผักให้พี่เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ครับครับ
เนื่องในเดือนแห่งความรักพี่
ครับ
ครับไม่มีดอกกุหลาบไม่มีช็อกโกแลตให้นะมอบผักให้ครับผักปลอดสารพิษครับพี่ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ ครับผม ครับ ผมก็วิ่งเส้นนี้นะบางทีจะขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งอ่าบางทีก็ขับรถวิ่งมาก็ ก็ดูพี่น่ารักดีดูอุ่นใจดีครับเวลาเจอด่านมีทหารคอยเฝ้าอยู่ครับ ครับผม
พี่ครับ เหรอครับแล้วก็บ้านอยู่ไหน
บ้านคุณไม่หลักลายมือ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
อืมพี่ครับ
ตรวจอะไรไหม
ขอผมผมขออนุญาตดูข้างหลังรถเลยก่อนพี่ลงมาได้ก่อนครับ
ได้ค่ะไม่มีอะไรสักอย่าง
<laughs> ขอตรวจดูหลังรถหน่อยเนาะพี่เนาะ อ่าลงลงมาดูหน่อยครับพี่ครับ พี่ไปซื้อของมาครับ
ไปใช่ค่ะไปซื้อผลไม้มาขาย
อ๋อผมมีอย่างไรกัน
ไม่มี <laughs> ผลไม้อยู่ข้างหน้ารถนู่นมะม่วง
อ๋อเหรอครับผมมีอย่างสักอย่าง
ไม่มีอะไรสักอย่างดูต่อ
อืม
ไปซื้อของมาได้
นะครับ
ดูต่อตรวจดูต่อ
พี่ได้ทำความผิดอะไรอย่างมากเลยปะเนี่ยวันนี้พี่ห้องตรวจครับ
โอ้โอ้
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าทำความผิดอะไร
โอ้โอ้เนี่ยเหรอ
ยังไม่รู้อ๋อนี่พี่ทำความผิดเพราะว่าพี่เป็นคนไม่กินผัก
โอ้ยตกใจหมดเลย
<laughs> อันนี้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับเป็นเดือนแห่งความรักขอให้มีความสุขตลอดเดือนแห่งความรักทหารมอบผักแทนความห่วงใยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นตัวแทนจากกองร้อยทหารพรานที่สามห้าศูนย์สามนะครับขออนุญาตมอบผักให้นะครับผักออร์แกนิกครับผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงในตอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอุ้ยมือสั่นใจสั่นหมดเลย ว่าทำอะไร
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะครับ